นน้ำตา กูร้องว่าฉันรักเธอ ไม่อายฟ้าดินทุกหยดรินหยาดฝนพรำตอกย้ำว่าฉันรักคนมีเจ้าของ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
กอดฉันไว้กลางฝน
Kafae พาเที่ยวพาชมนะคะ
อย่าให้มนต์รักคลาย
วันนี้ก็
ไม่แค่แม่น้ำท่วมโล
มาฟังเพลงกันก่อนนอนนะคะ สักแป๊บนะคะ
ก
ส่งงานพี่ยูนะคะ
ตกอย่ายั้งเลยหากเปิดเผยหลังฝนซา
ไม่ส่งงานพี่ยูก็กระไรอยู่นะคะ
รักเราคงสลายแต่วันชายยิ่งอายคน
<laughs> น้องออน
โอ้คนรักฉันอย่าหยุดอย่าหยุดพักรักฉันอย่าหยุดรักสักนาทีใจ
น้องออนไม่ส่งงานพี่ยูนอนไม่หลับ <laughs> ขอบคุณน้องออนนะคะ
อยากให้โลกนี้หมุนกลับ
คุณบุญช่วยคุณบุญช่วยสวัสดีค่ะคุณบุญช่วย
ตะวันลับทิศตะวันออกฉันคงสมปราร ถนา
ขอบคุณคุณบุญช่วยนะคะโอ้ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะคะ คุณบุญช่วยขอบคุณมากค่ะ
โอ้คนรักฉันอย่าหยุดอย่าหยุดพักรักฉันอย่าหยุดฉันเฝ้าภาวนา
ทักทายทักทาย <laughs> ฟังเพลงค่ะฟังเพลงอยู่บ้านค่ะ คุณบุญช่วยอาจจะ
หากสวรรค์นั้นมีตาช่วยดลใจให้ฟ้าประทาน
เพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะ อันนี้เป็นเพลงฝนรักพันปีนะคะ
ฝนรักสักพันปี
เดี๋ยวนะ <laughs> กล้องมันไปไม่ได้ไปได้แค่นี้
ลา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 
<laughs> เดี๋ยวแบตจะหมดอีกเครื่องนี้ต้องชาร์จแบตไว้ตลอดเลย
ลาลาลา I'm singing in the rain.
ฝนรักพันปีนะคะ เพลงนี้ไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะ ฝนรักพันปีของคุณหญิงทิติการนะคะ ศิลปินคุณหญิงทิติการนะคะ
I'm crying in the rain. กอดฉันไว้กลางฝน
<laughs> ไม่รู้จะขึ้นอะไรนะคะ คุณบุญช่วยก็
อย่าให้มนต์รักคลาย
รับ รับทราบส่งการบ้าน
ไม่แค่แม่น้ำท่วมโลก
<laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ตกอย่ายั้งเลยหากเปิดเผยหลังฝนซา
นะ รับ รับทราบ
รักเราคงสลายตะวันฉายยิ่งอายคน
ส่งการบ้านไม่หลับไม่นอนสี่ทุ่มนะจ๊ะ
โอ้คนรักฉันอย่า
<laughs> ขอบคุณมากค่ะคุณบุญช่วยเป็นห่วงนะคะ
อย่าหยุดพักรักฉันอย่าหยุดรักสักนาทีใจ
น้องออนก็ส่งกุหลาบมานะคะ มีมีคนชมไม่มีคนชมไม่เป็นไรนะคะ
อยากให้โลกนี้หมุนกลับ ตะวันลับทิศตะวันออกฉันคงสมปรารถนา
ขึ้นส่งส่งงานเจ้านาย <laughs> ขอบคุณน้องออนกับคุณบุญช่วยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมนะคะเขานอนกันหมดแล้วนะคะ
โอ้คนรักฉันอย่าหยุดอย่าหยุดพักรักฉันอย่าหยุดฉันเฝ้าภาวนา
แถวเนี้ย มีบ้านนี้แหละไม่นอนแล้วก็บ้านตรงข้ามนะที่เห็นไฟสว่างสว่าง
หากสวรรค์นั้นมีตาช่วยดลใจให้ฟ้าประทานฝนรักสักพันปี
<laughs> ชอบเพลงนี้นะเพลงนี้ต้องเปิดเวลาฝนตกนะคะ
โอ้คนรักฉันอย่าหยุดอย่าหยุดพักรักฉันอย่าหยุดรักสักนาทีใจ
อันนี้ชาร์จแบตอยู่นะ มันมาไม่ถึงอ่ะ
อยากให้โลกนี้หมุนกลับตะวันลับทิศตะวันออกฉันคงสมปรารถนา
นี่นี่นะคะ อ่ะ อ่ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยเดชูศรีสวัสดีค่ะ
โอ้คนรักฉันอย่าหยุดอย่าหยุดพักรักฉันอย่าหยุดฉันเฝ้าภาวนา
ขอบคุณเดชูศรีนะคะ นักร้องนะคะฟังเพลงกันนะคะ
หากสวรรค์นั้นมีตาช่วยดลใจให้ฟ้าประทาน
มาฟังเพลงกันนะคะ ชอบเพลงนี้แต่ชอบเพลงอีกอีกเพลงหนึ่งนะ
ฝนรักสักพัน
แต่ไม่กล้าเปิดนะคะ ทุกคนเพลงนั้นอ่า
หากสวรรค์นั้นมีตาช่วยดลใจให้ฟ้าป่ระทาน
คุณบุญช่วยน่าจะชอบเพราะเป็นเพลงเกาๆหน่อยนะคะของ
ฝนรักสักพันปี
อ่าคุณ ชื่อเพลงว่าอะไรแล้วนะนะนึกชื่อไม่ออก
ลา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  ล La la,
นึกชื่อไม่ออกเดี๋ยวนะทุกคน
I'm singing
นึกชื่อไม่ออก
rain.
เจชูศรีขอบคุณนะคะ ทุกคนตามสบายนะคะ
La la
นอนฟังเพลงแล้วก็
la
พักผ่อนนอนหลับกันได้เลยนะคะ
la, I'm crying in the rain.
เพลงนี้ก็จะจบแล้วเดี๋ยวจะเปิดอีกสักรอบ
La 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 la
เอาเพลงสวปลอบใจไหมคะทุกคนสวปลอบใจ
la la, I'm singing
น้องออนขอบคุณนะคะ น้องออนทำงานตามสบายเลยนะคะ
La la la.
อ้าวเดี๋ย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 วแบตหมดแล้วนะคะทุกคน <laughs> ว่าจะ แม่กิ๊กสวัสดีค่ะแม่กิ๊กสวัสดีค่ะทุกคนน้องปูน้องปูมาอดฟังเพลงอีกแล้วอ่ะมันชาร์จแบตไม่เข้าพอพอเอามือไปโดนมานิดนึงนะมันก็หายเลยนะนะ <laughs> จอดำอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวร้องเองก็ไม่เป็นนี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทุกคนถ้าจะไม่เข้าแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะคะ <laughs> ว่าจะให้ฟังเพลงซะหน่อยไม่รู้แบตเสื่อมหรือว่าโทรศัพท์เสื่อมนะคะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ <laughs> ทีนี้จะให้ฟังอะไร <laughs> จะร้องเองก็ร้องไม่เป็น <laughs> โอ้ยน้องปูชาร์จแบตไม่เข้าแล้วน้องออน <laughs> หน้าแบตน่าจะเสื่อมแล้วนะคะพังไม่ทันจบเพลงฟังไม่ทันจบเพลงน้องออนแม่กิ๊กสวัสดีค่ะจากน้องออนนะคะนี่อันนี้มันไม่เข้านะที่ที่สายแบตมันไม่ใช่ของมันนะทุกคนน่าจะประมาณนี้เนาะไม่ค่อยเข้า <laughs> ดูสาถักเปียมาอย่างดีนะเป็นพจมาน <laughs> ตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะทุกคนไม่กล้าออกไปข้างนอกนะคะกลัวเสียงดังรบกวนคนอื่นเขาถ่ายจากในบ้านออกไปนะคะอันนี้ก็ถ่ายจากในบ้านออกไปนะคะ <laughs> เดี๋ยวถ้าจะเดี๋ยวน้องปูน้องออนมาร้องให้เลยน้องออน <laughs> นี่น้องออนร้องเพลงเพราะมากทุกคนเนวาดาออนทัวร์นะคะนักร้องจากอเมริกานะคะ <laughs> นักร้องสาวสวยจากอเมริกานะคะ <laughs> พจมาน <laughs> พจมานอะไรนะจะมาช่วย <laughs> เดี๋ยวนะจะมาช่วยเลยนะ <laughs> มาช่วยเลยนะน้องออนว่าเดี๋ยวมาร้อง <laughs> ขึ้นไลฟ์เลยเดี๋ยวมาร้อง <laughs> ขึ้น StreamYard ไม่เป็นแล้วน้องออนน้องออนขึ้น StreamYard ไม่เป็นแล้วอ่ะไม่เคยไม่ขึ้นนานแล้วอ่ะ <laughs> ตั้งแต่บ้านผ่านก็ไม่ขึ้นเลย <laughs> โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนอาจจะได้ฟังเพลงเดี๋ยวเดี๋ยวโม้ไปก่อนนะคะโม้ไปก่อนนะอ่าหรือว่าจะมาดูพจมานก็ได้ <laughs> ตอนนี้มันเพิ่งเริ่มชาร์จใหม่นะทุกคน <laughs> เดี๋ยวนะ ให้ดู <laughs> นี่เริ่มชาร์จใหม่นะ จะได้ฟังเพลงไหม <laughs> จะบอกว่าดอกน้องออนอยากให้น้องออนปลูกดอกกระเจียวเพราะเป็นสีที่น้องออนชอบแล้วก็ดอกข้าวพรรษาด้วยน้องออนมันออกเป็นสีตอนแรกมันจะออกสีขาวก่อนแล้วก็เริ่มออกเป็นสีชมพูชมพูนะเออทุกคนที่จริงก็มีอยากจะโชว์นะ <laughs> มีอยู่สองต้นนี่แหละที่อยากโชว์อ่ะดอกข้าวพรรษาวันก่อนมันเพิ่งออกมาอีกช่อหนึ่งนะคะทุกคน เดี๋ยวนะ <laughs> ไม่ได้ฟังเพลงแล้วตอนเนี้ย <laughs> เปลี่ยน เปลี่ยนเม้นต์ใหม่แล้วเปลี่ยนโมเมนต์ใหม่ละ <laughs> เปลี่ยนโมเมนต์ใหม่ละนี่เอามาดูกลางคืนเลย เออ นี่ ทุกคนช่อนี้อ่ะมันเพิ่งบานนะคะ ตอนที่มันยังไม่ไม่แตกกลีบออกมาแบบนี้ มันจะเป็นสีขาวนะพี่ตอนแรกพี่ก็คิดว่าเป็นสองสีมีสีขาวสีชมพูที่ไหนได้เขาจะเป็นสีขาวก่อนพอเขาเริ่มเริ่มแตกกลีบแตกออกมาแบบนี้นะก็จะเป็นสีชมพูเนี่ยอยากให้น้องออนปลูกนะสวยมากสวัสดีทุกคนพ่อบ้านสวัสดีน้องซีนีสวัสดีค่ะ <laughs> ติ๋ม <laughs> ชาร์จแบตไม่เข้า <laughs> โทรศัพท์เจ๊ง ชาร์จแบตไม่เข้าตอนนี้อ่ะมันเริ่มเพิ่งจะเข้านะเพิ่งเข้าเมื่อกี้นะ ว่าว่าจะเปิดเพลงฟังซะหน่อยนะ อ่าขอบคุณทุกคนนะคะพ่อบ้านขอบคุณนะคะเนาะติ๋มขอบคุณนะคะเดชูศรีขอบคุณน้องออนขอบคุณนะคะน้องซีนีนะคะ อ่าน้องปูนะคะแล้วก็เดชูศรีนะคะ อ่าแล้วก็แม่กิ๊กนะคะขอบคุณนะคะแม่กิ๊กหรือแม่ติ๊กแม่กิ๊กใช่ไหมเมื่อกี้ สายตาก็ไม่ค่อยจะดี <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะแล้วก็นี่ที่อยากให้น้องออนปลูกนะนี่สีนี้เป็นสีที่น้องออนชอบนะคะนี่น้องออนดูนะเขาออกดอกให้พี่นะไอ้ดอกนี้มาก่อนเพื่อนตามมาด้วยดอกนี้นะคะนี่นี่สามดอกนะคะสวยงามเลย นี่ เห็นนะ <laughs> น้องออนก็บอกคุณซินีสวัสดีค่ะน้องปูก็พี่ติ๋มสวัสดีค่ะแม่กิ๊กชาแนลก็ส่งสติกเกอร์มาน้องพรก็พี่กาแฟเออว่าจะเปิดเพลงนุ้ยอ้อล้อก็ไม่ได้เปิดสักทีนึงจะเปิดเพลงเพื่อนๆของเพื่อนๆนี่แหละค่ะจะมีของของติ๋มเนาะของพี่มานา แล้วก็ของน้องพรแล้วก็เอ่อเพลงที่พี่ชอบฝนรักมันไม่มีลิขสิทธิ์เนาะแล้วก็จะให้น้องออนมาร้องเพลงเปิดเวที <laughs> นักร้องจากอเมริกานะคะสาวสวยจากอเมริกานะคะ <laughs> น้องซินีขอบคุณนะคะ พ่อบ้านขอบคุณนะคะ <chuckles> ลงดีกว่าเนาะทุกคน เปิดเพลงไม่ได้ละ เปิดเพลงไม่ได้แล้วลงดีกว่า ทุกคนขออนุญาตลงไลฟ์ เดี๋ยว เดี๋ยวคืนอื่นค่อยมาฟังใหม่นะทุกคน <chuckles> คืนอื่นมาฟังใหม่ดีกว่า ดาวก็ไม่มีคืนนี้ทุกคน อันนี้มีแต่ไฟอันเนี้ย ดาวก็ไม่มีนะ คืนนี้มีแต่ดอก ดอกเนี่ย โชว์อยู่แค่นี้แหละ ขึ้นที่ไหนก็ต้องพาทุกคนมาชมนะ เพราะว่าชอบมากทุกคนเขาออกดอกให้เรื่อยๆเลยนะเนี่ย อยู่ในกระถางแค่นี้เองนะ แต่เขาก็เริ่มแตกออกมากอเริ่มแตกแล้วก็มีดอกออกมานะ นี่ นี่ก็ดอกเข้าพรรษานะทุกคนสวยมาก สวยสวยเนี่ยออกมาตลอดเลยตั้งแต่ซื้อมาวัน เอ่อ วันเข้าพรรษาเนาะ สวยมาก เข้าพรรษาหรือออกพรรษานะ ดอกเข้าพรรษาใช่ไหม อ่า อันนี้สีเขาจะเข้มนะ อ่า น้องพรขอบคุณนะคะ น้องพรก็ทักทายจูสี ติ๋มก็บอกว่า อ่า เอาไว้ฉบับสมบูรณ์ ดีกว่าพี่กาแฟใช่ไหม โอเค ติ๋มได้ได้ คุณน่านสวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณคุณน่านนครด้วย พ่อบ้านนะคะ น้องพรนะคะ พ่อบ้านก็บอกว่านอน <laughs> นอน เออ ไปไปนอนกันดีกว่า พรุ่งนี้ทำงานอีก วันนี้ก็กลับช้านะทุกคนว่าจะขึ้นไลฟ์สดช่วงเย็นก็กลับช้าเนาะ เพราะว่าวันนี้ไม่มีคนช่วยเนาะวันนี้ เฝ้า เฝ้าที่ทำงาน เอ่อ อีกน้องก็อีกคนไม่อยู่นะ นี่ก็กลับค่ำ กลับเกือบค่ำ ไม่ค่ำหรอก เกือบค่ำนี่สวยนะ สวยนะเนี่ย อยากบอกว่าสวยนะน้องออน อ่า ทุกคนโบกมือ bye bye ได้เลย อันนี้ดอกเข้าพรรษานะคะทุกคน นี่ อันนี้เพิ่งออกนะ ช่อนี้เพิ่งออกใหม่เลยนะคะทุกคน นี่ต้นเนี่ย ต้นสวยมากเลย นี่ทุกคน นี่นี่นี่ กิ่งนี่สวยมากเลยนะเนี่ย เขาแข็งแรงนะ อยู่ได้นานนะ ดูว่าเป็นดอกแบบนี้ แต่ว่าเขาทนทานนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีใครเข้ามาเนาะ อ่า น้องวิน น้องวิน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ประแจให้ก่อน ใส่ประแจให้น้องวินแป๊บนะคะทุกคน เดี๋ยวมือไปกดพลาดไปบล็อกเขาอีก เดี๋ยววันก่อนมีกด กด กดพลาดนะไปบล็อกคนชื่อภาษาอังกฤษนะ ไม่รู้ใครนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะ <chuckles> นี่ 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 สวย สวย อ่า โบกมือ bye bye เลย ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณน้องวินด้วย คุณสมบูรณ์สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ไม่ได้ไปบ้านคุณสมบูรณ์เลย อ่า ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะ bye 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 เดชูศรีขอบคุณค่ะ น้องวินขอบคุณ น้องปูขอบคุณค่ะ เอ ตรงนี้แสงได้แสง ตรงนี้ได้แสง ตรงนี้ได้แสง คนก็อยู่นี่ <chuckles> คนก็อยู่นี่ คนก็นั่ง นั่งย่องย่องอยู่ น้องปู นั่งย่องย่องอยู่ตรงนี้ นั่งย่องย่องอยู่ <laughs> นั่งย่องย่องอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน <chuckles> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ <chuckles> นั่งยอง ๆ อยู่ น้องปู เสียงดัง เขาก็นอนกันหมดแล้ว นั่งยอง ๆ <chuckles> ก็คือเท้าข้างหนึ่งนะทุกคนก็ยันพื้นไว้นะ <chuckles> นั่ง นั่งยอง ๆ <chuckles> โอ๊ย อะ ไปดีกว่า บ๊ายบายทุกคน พ่อบ้านไปนอนแล้วมั้ง พ่อบ้าน พ่อบ้านไปยัง พ่อบ้านไปนอนแล้วเหรอ รีบนอนจังพ่อบ้าน <chuckles> คุยเสียงดัง เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาด่า <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะด่า อ่า โอเค บ๊ายบายค่ะทุกคน ไปแล้ว คุณน่านขอบคุณ น้องออน เนวดาออนทัวร์ ขอบคุณ เดยูซี ขอบคุณ ขอบคุณทุกคน ติ๋มด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนเลย แม่กิ๊กด้วยนะคะ แม่กิ๊กขอบคุณนะคะ แม่กิ๊กก็มากับน้องวินเนาะ น้องพรนะคะ คุณสมบูรณ์ คุณน่านนครนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคน ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย